สวัสดีครับพี่น้อง มาส่งน้าสาวขึ้นสู่สวรรค์ไปเป็นนางฟ้านะครับ บนสรวงสวรรค์พุ่นเด้อสาวเฮียนเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปเบิ่งภาพนะครับในงาน ภารกิจศพ น้าสาวของช่างสมานนี่ล่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่มาซอยงานแล้วก็ทุกคนนะพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจมาซอยงาน เป็นอย่างดีนะพี่น้อง ถือ ถ้าอาหารการกินหรืออิหยังขาดตกบกพร่องก็ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับเพราะก็จะพาไปเบิ่ง ภาพนะครับ ในงานจนจบนะครับพี่น้องไปเบิ่งกันได้เลยครับ
นั่นสมา ถ่ายภาพ ลงในเฟซในพ่อยตัว เปิดเบิ้ง ก็ยังเห็นเนาะว่า มันยังน้อยอยู่ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบกว่าปี
ขึ้นอยู่กับผู้นำ
<laughs> เสียเสีย เสีย
ว่าว่าเป็นตำรวจ
ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เคลื่อนย้ายสรีระของ คุณ
เอาจังไหนนี่
เอาว่างว่างไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้เหนือซะก่อน
หันหน้ามาทางนี้ คุณแม่หนูดีแสงโชตินะครับก็ได้ เคลื่อนย้ายมาถึงสถานที่เตรียมการฌาปนกิจประชุมเพลิงที่เมรุวัด ดาวคะนองพุทธารามของเราแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านครบถ้วนตามประเพณี ซึ่งในโอกาสวันนี้นะครับคณะลูกหลานก็กำหนดเป็นวันฌาปนกิจประชุมเพลิง ซึ่งขณะนี้คณะลูกหลานนะครับก็กำลังนำสรีระอันบริ
นี่ไว้นะ ว่าจะเอาเลยเด้อพี่น้องนี่บ่ซีกว่าซั่น เพิ่นเอาเลยเอาเลย
กับหลังจากสมณเณรหน้าไปก็จะเป็นนี้นะครับทางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ท่านณัฐชิต ผาโผนนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตสอง ท่านณรงค์แดงโสภานายกเทศมนตรีตำบลหัวนา
เฮ้ยมุ่น มาจับนี่ให้กูนะ
ท่านรองวิชิตหาระวงรองประธานสภานะครับซึ่งวันนี้ได้นำทีมงานของสมาชิกสภาไม่ว่าจะเป็นทางท่านสมพร
จับเอาตอนกูอันนี้เด้อ ขอรู้จักบาท โอ้ยมันเพิ่นยิ้มเด้อนี่ยิ้มใส่แต่ทีมงานเพิ่นตลอดตัวนี้
จูใจล้างท่านประธาน แดงนะครับ หนีอื่นไม่ได้นะครับก็ท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีครับท่านอำนวยจันทางานไหนงานนั้นท่านก็มาวันนี้
เห็นกูอยู่บ่ล่ะ บ่
ในฐานะเป็นคนรู้จักสนิทกันวันนี้ท่านก็มาร่วมในงานในวันนี้ด้วยครับ
จะเป็นเพิ่นยิ้มนะมีแต่ยิ้มใส่ทีมงานเจ้า หมู่แต่เจ้าล่ะบอกแต่เพิ่นยิ้มเบิดมื้อเบิดเว็นเลย
ครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับความเมตตาครับ ลำดับที่สี่ครับ ที่พักสงฆ์ เขื่อนกุดขุนครับ ที่พักสงฆ์ เขื่อนกุดขุน โอ้นับแล้วครับ ลำดับที่ห้าครับวัดหนองหอยครับบ้านตาเหลวครับ วัดหนองหอยเนาะครับเนื่องจากว่าพระคุณเจ้าวัดเราได้ไปพัก จำพรรษาที่บ้านหนองหอยนะครับก็ วันนี้ก็ ทางเจ้าภาพก็ได้มอบสาธารณกุศลครับ ขออานิสงส์แห่งการบริจาคทานของเจ้าภาพในวันนี้จงเป็นกุศลผลบุญหนุนนำให้ดวงวิญญาณคุณแม่หนูดีแสงโชติจงสถิตณแดนสงบในสัมปรายภพ นอกจากเจ้าภาพจะได้บริจาคทานแล้วเจ้าภาพยังจะได้รับเงินจากชมรมต่างๆดังนี้ครับ หนึ่ง ฌาปนกิจศพหัวนาดาวคะนองครับ ครับ ฌาปนกิจหัวนาดาวคะนองนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ มอบโดยท่านผู้ช่วยนะครับ ลำดับที่สองครับ ชมรมผู้สูงอายุตำบลหัวนา เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ขอเชิญประธานชมรม มอบ ให้ กับทายาทครับ ครับ มอบโดยคุณพ่อภูมิ ทุกชีวิตมีเกิดในเบื้องต้น แล้วก็วนเจ็บแก่ให้แลเห็น ถึงตอนกลางของชีวิตทุกอย่างต่างต่างเป็น ไม่ยกเว้นสุดท้าย ก็วายชีพทุกคนครับ ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญ ท่านสมพรจุใจล้ำสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวนา ท่านศักดาเหมแดง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวนาเขตหนึ่ง ท่านประยูรโมรี สมาชิกสภาเทศบาลตาแรกก่อสร้างลูกธรรม ชราภาพเข้าครอบงำอีกใช้ พยาธิช่วยทำให้เสื่อมโทรมแห มรณะซ้ำทำให้สิ้นสุดบุญกรรมครับ ลำดับต่อไป
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
ผู้ที่สามครับ ขอกราบเรียนเชิญท่าน
อุปาจิตวานิรุสันติเตสังอุปาสโมสุโข
ณัฐวัฒน์สุเมธ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านยางพนอง นายวิชิตหารวงศ์รองประธานสภาเทศบาลตำบลหัวนา จะหลีกลี้หนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้พอหนีได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้เมื่อหมายทั่วทุกตัวคนครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
ลำดับต่อไปความดี ที่คุณแม่หนูดีแสงโชติทำมาแล้ว เป็นดวงแก้วนำทางสว่างไสว เป็นมรรคผลที่นำร่องผ่องอำไพ เป็นบันไดสู่สวรรค์ชั้นพรหมเทิน
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
เก่งโก้ในโลกา คือมายาของชีวิตอนิจจัง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ณ จิตกาธานเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายขณะนี้ ได้ทอดวางสรีระอันปราศจากดวงวิญญาณของคุณแม่หนูดีแสงโชติผู้วายชน เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ท่านได้ปฏิบัติตนเป็นที่เคารพนับถือของญาติๆและบุคคลทั่วไป ซึ่งบัดนี้ได้จากพวกเราไปแล้วอย่างไม่มีวันหวนกลับ ยังความโศกเศร้าให้กับลูกหลานญาติมิตร อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าสรีระของคุณแม่หนูดีแสงโชติ ก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านด้วยการประกอบพิธีฌาปนกิจตามประเพณีอันดีงาม ก่อนที่จะถึงเวลานั้นกระผมใคร่ขอนำเรียนประวัติของท่านผู้วายชน มาเรียนให้ณปัจจุบันนะครับ ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อหลง คุณยายสิงห์เหล่าสิงห์ มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมดแปดคนคือ ท่านเป็นคนที่เจ็ดนะครับ หนึ่ง นายเสงเหล่าสิงห์ ยังมีชีวิตอยู่ สอง นายกองเหล่าสิงห์เสียชีวิตแล้ว สาม นายทองเหล่าสิงห์ยังมีชีวิตอยู่ สี่ นางจันพงมิ่งยังมีชีวิตอยู่ ห้า นางบุญมีเหล่าสิงห์ยังมีชีวิตอยู่ หก นางบัวลีเหล่าสิงห์ยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด นางหนูดีแสงโชติผู้วายชน แปด นางสาวจันทีเหล่าสิงห์เสียชีวิตแล้ว ท่านจบการศึกษาป สี่ จากโรงเรียนบ้านม่วงเฒ่า เมื่อถึงวัยอันสมควรท่านก็ได้สมรสกับคุณพ่อทองศิลป์แสงโชติ มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมดห้าคนคือ หนึ่ง นายสุทินแสงโชติ นายทูลแสงโชติ นางสาวสมบูรณ์แสงโชติ นางสาววิมลสวีแสงโชติ เด็กหญิงพัชรีแสงโชติ คุณแม่หนูดีแสงโชติเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นคนที่มีความเมตตาอารี มีความรักความเมตตาต่อลูกทุกๆคน ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อคนที่รู้จัก ช่วยเหลืองานวัดพัฒนาหมู่บ้านและงานส่วนรวมด้วยดีตลอดมา เป็นคนขยันขันแข็งในการสร้างฐานะครอบครัว และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆในการดำรงชีวิต ตามปกติแล้วคุณแม่หนูดีแสงโชติ ก็มีสุขภาพแข็งแรง แต่เมื่ออายุมากขึ้นเป็นธรรมดาสังขารของมนุษย์ ประวัติการเจ็บป่วย ต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านได้มีอาการปวดท้องไปหาหมอ ผลออกมาว่าเป็นไส้ติ่ง ได้ทำการผ่าตัด กลับมาพักที่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ อาการแขนขาเริ่มอ่อนแรง แล้วก็กลับมาหาหมอที่โรงพยาบาลเขมราช อาการไม่ดีขึ้น หมอเขมราชก็เลยส่งตัวไปเข้าโรงพยาบาลตะการได้หนึ่งวัน โรงพยาบาลตะการก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี คุณหมอตรวจอาการแล้วเจอเนื้องอกในสมอง ได้ทำการผ่าตัดนำเนื้องอกออกมา แล้วก็มารักษาตัวที่บ้านประมาณสองอาทิตย์ หมอก็นัดฟังผลตรวจชิ้นเนื้อ หมอนิสัยว่าเป็นเนื้อร้าย หมอแนะนำต่อไปรักษาต่อที่ศูนย์มะเร็ง หมอก็รักษาตามอาการ อาการก็ไม่ดีขึ้น วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ จนมาถึงวันที่ สอง กันยายน เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ท่านก็จากไปด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี สรรพสิ่งใดๆในโลกล้า พ้นความโศกโศกานั้นหาไม่ วันนี้คุณแม่หนูดีแสงโชติลาลับดับขันไป เหมือนเทียนไขไส้หมดย่อมดับลง ลูกหลานได้ประพันธ์คำกลอนเพื่อเป็นการไว้อาลัยในวาระสุดท้าย ผมในนามพิธีกรขออ่านบทกลอนบทนี้ ขออนุญาตท่านประธานครับ สองกันยาฟ้ากำสวน แม่มาด่วนลาลับดับสิ้นสูญ ใจลูกนั้นพันโหยหาด้วยอาดูร อย่างเทิดทูนบูชาด้วยอะไร หลายสิบปีที่แม่ต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูดูแลช่วยแก้ไข นับแต่นี้ไม่มีใคร สิ้นแม่ไปใจลูกนั้นสุดล้าวลาน แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องมีวันตายดับรับสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณ แต่ดวงมารแม่ลูกยังสู่พัน นับแต่นี้ไม่มีคุณแม่แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งแม่ในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้แม่ไปดี เหมาะกาลแล้วเชิญแม่เดินทางเถิด สวรรค์เปิดพิมานทองส่องฉายฉาน คุณความดีพร้อมพรังทั้งศีลทาน คือสะพานสู่ฟ้าอย่าจาบัน เดินทางไกลครั้งนี้ลูกขอส่ง ให้แม่ตรงเฝ้าทวยเทพบนสวงสวรรค์ สถิตสถานสุคตินิจนิรันดร์ ขอวิญญาณสู่ห้วงทิพย์ภพนิพพานเถิด ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของคุณแม่หนูดีแสงโชติ สถิตอยู่ณแห่งเจ้าวาดวัดสว่างโพสี พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ขอกุศลผลบุญลูกลูกสร้าง โปรดนำทางส่งแม่ให้ไปสุขี อยู่เป็นสุขบนสันฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบท่านผู้เป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณท่านนานแสนนาน เราภัยพานไม่มาพรากให้จากกัน ขอนิมนต์พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์ครับ หลังจากพระคุณเจ้าแล้วก็จะเป็นสามเณรหน้าไฟและ แม่ชีตามลำดับครับ
เด็กใหม่
หลังจากแม่ชีแล้วก็จะเป็นแขกผู้มีเกียรติคณะลูกหลาน
เด็กใหม่
วันนี้ในนามตัวแทนเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมส่งสการ งานฌาปนกิจศพสรีระอันบริสุทธิ์ของงานฌาปนกิจศพคุณแม่หนูดีแสงโชติครั้งนี้ สำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยดี เนื่องจากได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งบ้านใกล้และบ้านไกลซึ่งเดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้าน และงานที่วัดแห่งนี้ ด้วยความรักและความอาลัยทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งไว้ณโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณท่านนชิตผาโผนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตสองที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ขอบพระคุณท่านณรงค์แดงโสภานายกเทศมนตรีตำบลหวน กราบขอบพระคุณท่านณัฐชัยประสบ กำนันตำบลหัวนา กราบขอบพระคุณท่าน รองวิชิตหารวงศ์รองประธานสภา สมาชิกสภาเขตหนึ่งทุก และกราบขอบพระคุณท่านนวัฒน์สุเนตร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าดาวคะนอง ที่ท่านได้ร่วม
บอกหยังก็เว้าใหม่ดู
ถูกยังอ่ะ โอ้ เอื่อยก่อย อยากยังบ่ได้กินน้ำแล้วบ่ที่เอื่อยเอ้ยก็จะน้องอยากยังได้อีก
ไปส่งนี่ติล่ะ
โอ้ย
เว้ย
เอ้ยมาแต่อยากเด้บ่แล้วบ่ได้กิน
โอ้เป็นยังเหียนน่ะ
อะไรเลยค่ะสู้ๆแน่เกิดคน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะพ่อ นั่งลงก่อน นั่งกันเด้อจับกัน ถ่ายน้ำแน่ว่าสั่น
ถ่ายไก่เ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะมาอะไรกี้
ถ่าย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 มาหมอมา ต้องทำให้เราไปยากไปยาก